นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ซอเกมต่อตายตัดเป็น เมื่อเห็นฮวางซางไม่ได้สนใจการยั่วยุของตัวเอง ตรงกันข้าม กลับจ้องเขม็งไปยังคลังเก็บของที่อยู่ด้านล่างของตัวเอง พร้อมทั้งแสดงท่าทางราวกับว่ามีศัตรูตัวฉกาจกำลังใกล้เข้ามา ชายผอมดำนี้ จึงสังเกตเห็นความผิดปกติได้ในที่สุด ระยะห่างจากที่นี่ไปจนถึงโรงพยาบาลไม่ถือว่าไกลมากนัก แม้กระทั่งเมื่อวานตัวเองก็ยังเคยผ่านที่นี่มาแล้ว แต่ทำไมตัวเองถึงจำไม่ได้ว่าที่นี่มีคลังเก็บของและสนามหญ้าประหลาดแห่งนี้อยู่ด้วยล่ะ หรือว่าตัวเองจะจำผิด เป็นไปไม่ได้ หลังจากที่พลังเหนือมนุษย์ฟื้นตื่นขึ้นมา ร่างกายและสมองก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ความจำของตัวเองก็แปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยเช่นกัน ไม่มีทางที่จะจำผิดในเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าตัวเองจำไม่ผิด มันคงไม่ได้หมายความว่า เมื่อคิดถึงตรงนี้ สีหน้าของชายผอมดำก็แปรเปลี่ยนไป จากนั้นก็เกิดความรู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรงขึ้นมาในจิตใจ หรือว่าสนามหญ้าและคลังเก็บของแห่งนี้ ปรากฏขึ้นมาจากความว่างเปล่า นิสัยของชายผอมดำคนนี้ค่อนข้างระแวดระวังมาก หลังจากที่สังเกตเห็นภัยอันตราย เขาก็กระพือปีกในทันที พยายามหลีกห่างจากสนามหญ้าและคลังเก็บของแห่งนี้ให้ไกลที่สุด แต่วินาทีต่อจากนั้น ภาพที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้น หลังจากที่ชายผอมดำคนนี้ออกแรงกระพือปีก ร่างกายของเขาไม่เพียงแต่ไม่พุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้าเท่านั้น แต่กลับร่วงหล่นอย่างรวดเร็ว ราวกับได้รับผลกระทบจากพลังที่ตรงกันข้าม สุดท้ายก็ชนเข้ากับส่วนบนของคลังเก็บของหลังนั้น แล้วร่วงหล่นลงไปในคลังเก็บของนั้นทันที วินาทีต่อจากนั้น เศษที่แตกละเอียดจนนับไม่ถ้วนของหลังคาคลังเก็บของที่ถูกชายผอมดำคนนั้นพุ่งเข้าชน ก็กลับแตกหักละเอียดอย่างรวดเร็ว ราวกับได้รับผลกระทบจากพลังบางอย่าง สุดท้ายก็ฟื้นคืนกลับมาเหมือนช่วงแรก ราวกับว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นภาพมายา ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นมาเลย แต่ชายผอมดำคนนั้นกลับไม่เห็นแม้แต่เงาอีกเลย เมื่อเห็นภาพที่แปลกประหลาดนี้ ควางซางที่มีประสาทสัมผัสที่เด็ดเดี่ยว กล้าหาญในเวลานี้กลับเกิดความเย็นสะท้านขึ้นมาในจิตใจ ก่อนจะถอยร่นไปข้างหลังสองก้าว พยายามทิ้งห่างจากคลังสินค้าที่น่าตกใจหลังนั้น และในเวลาเดียวกัน ภายในคลังเก็บของ ใคร ใครกัน ถึงแม้ว่าชายผอมดำจะกระแทกเข้ากับส่วนบนของคลังเก็บของจนแตกกระจายและร่วงหล่นลงมาบนพื้นของคลังเก็บของก็ตาม แต่ด้วยความสามารถของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ การชนและการกระแทกระดับนี้กลับไม่สามารถสร้างผลกระทบอย่างรุนแรงให้แก่เขาได้แต่อย่างใด ดังนั้นวินาทีที่ร่วงหล่นลงมาบนพื้นนั้น ชายผอมดำคนนี้ก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้า หลังจากนั้นก็กางปีกด้านหลังแล้วตะโกนออกไปสุดเสียงด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดทันที แต่ในตอนนั้นเอง เสียงแรงเสียดทานที่ดังเข้ามาในหูจากมุมมืดของคลังเก็บของก็ดังขึ้นอย่างฉับพลัน หลังจากนั้น ตุ๊กตาสวมใส่ชุดทักซิโดสีดำที่กำลังขี่รถสามล้อเก่าๆคันหนึ่งจนเกิดเสียงอีดอาร์ดอีดอาร์ด ก็ได้ปรากฏขึ้นมาจากมุมมืดของคลังเก็บของนั้น ตุ๊กตาตัวนี้มีรูปร่างไม่เล็กมากนัก ดูเหมือนกับเด็กที่มีอายุไม่ถึงหนึ่งปีด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าร่างกายของเขานั้นผอมโซมาก ใบหน้าแข็งกระด้าง และมีใบหน้าที่ซีดเซียวในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีดวงตาสีเลือดและรูปร่างแปลกประหลาด แม้กระทั่งโหนกแก้มทั้งสองข้างก็ยังมีรูปลักษณะเป็นทรงกลมหมุนเกลียวสีแดง ริมฝีปากแดงกว้าง แปลกประหลาดและบิดเบี้ยว นี่เป็นความรู้สึกแรกที่ตุ๊กตาตัวนี้มอบให้ อีกทั้งยังไม่รู้ว่าทำไม หลังจากที่เห็นตุ๊กตาตัวนี้แล้ว ชายผอมดำคนนี้จึงสัมผัสได้ว่าตัวเองนั้นได้เคยเจอเจ้าสิ่งนี้มาจากที่ไหนสักแห่ง แต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องเหล่านี้แล้ว ไม่ว่าตุ๊กตาตัวนี้จะเป็นตัวอะไร เขาก็ไม่มีทางให้เจ้าสิ่งนี้เข้ามาใกล้ตัวเขาโดยเด็ดขาด ดังนั้นวินาทีต่อจากนั้น ชายผอมดำคนนี้จึงได้เตรียมการโจมตีเพื่อทำลายตุ๊กตาตัวนี้ให้สิ้นซาก แต่ในตอนนั้นเอง ตุ๊กตาตัวนี้กลับหยุดลงอย่างฉับพลัน จากนั้นก็ยกมือซ้ายที่แข็งกระด้างขึ้นมาอย่างช้าๆ ในเวลานี้ชายผอมดำคนนี้จึงได้ค้นพบว่า ในมือของตุ๊กตาตัวนี้ กำลังถือเครื่องอัดเสียงเก่าๆอยู่เครื่องหนึ่ง ทันใดนั้นเอง นิ้วชี้ที่แข็งกระด้างของตุ๊กตาตัวนั้นก็งอลงเล็กน้อย แล้วกดลงไปบนปุ่มของเครื่องอัดเสียงนั้น หลังจากนั้น น้ำเสียงแหบพร่าแต่กลับมีคุณสมบัติเหมือนแม่เหล็กเสียงหนึ่งก็ดังออกมาจากเครื่องอัดเสียงนั้น สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ ถึงแม้ว่าเสียงนี้จะพูดภาษาอังกฤษก็ตาม แต่ชายผอมดำที่มีระดับภาษาอังกฤษที่แย่มากกลับไม่เป็นอุปสรรคในการเข้าใจเสียงพูดนี้แต่อย่างใด ความหมายของประโยคนี้ก็คือ
ลี่เฉิง ฉันอยากเล่นเกมกับนายสักเกม
อะไรนะ และในเวลาเดียวกัน ควางซางที่อยู่ในบริเวณด้านนอกของสนามหญ้าและคลังเก็บของนั้นก็ได้ยินประโยคนี้ผ่านความสามารถพิเศษในการได้ยิน หลังจากนั้นรูม่านตาก็หดลง แล้วถอยร่นไปด้านหลังอีกหลายก้าว สายตาที่มองไปยังคลังเก็บของหลังนี้ก็แปรเปลี่ยนเป็นหวาดระแวงและตื่นตกใจมากขึ้น เขาไม่ใช่คนที่ชอบดูหนังสยองขวัญแต่อย่างใด แต่สำหรับหนังสยองขวัญที่เกี่ยวกับห้องลับและมนุษย์ เขากลับมีความกระตือรือร้นอย่างบ้าคลั่งเป็นพิเศษ และเพราะเหตุนี้ ในเวลานี้เขาจึงฟังเสียงนี้ออกในชั่วพริบตาเดียว ทำไมเขาจะจำไม่ได้ล่ะ นี่คือเสียงของจิ๊กซอว์ในหนังเรื่องซอ เกมต่อตาย ตัดเป็น ที่เขารักมากที่สุด หรือว่าคนที่อยู่ในคลังเก็บของหลังนี้ จะเป็นเจ้าจิ๊กซอว์นั่น แต่ปัญหาก็คือ ถึงแม้ว่าเจ้าจิ๊กซอว์จะมีความเชี่ยวชาญในการวางแผนการเล่นกับจิตใจของมนุษย์ก็ตาม แต่ศักยภาพของเขากลับอ่อนแอยิ่งกว่าสิ่งใด อีกทั้งแผนการเหล่านี้สำหรับผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์ก็ยังสุดที่จะทนได้ เจ้าจิ๊กซอว์ที่อยู่ภายในคลังเก็บของหลังนั้น เขาย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลี่เฉิงอย่างแน่นอน เว้นเสียแต่ว่า จะมีความลับอะไรบางอย่างที่เขาไม่รู้ เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ ควางซางก็เกิดความรู้สึกอยากรู้อย่างรุนแรงขึ้นมาในใจอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หลับตาทั้งสองข้าง ก่อนที่ประสาทสัมผัสที่แสดงออกมาด้วยพลังทั้งหมด จะเริ่มได้ยินการเคลื่อนไหวที่ซ่อนอยู่ภายในคลังเก็บของหลังนั้นทันที บัดซบเอ้ย เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าหลี่เฉิงจะไม่ได้เป็นแฟนคลับของหนังเรื่องซอเกมต่อตายตัดเป็นอย่างบ้าคลั่งเหมือนกับควางซางก็ตาม แต่คำศัพท์สุดคลาสสิกของเจ้าจิ๊กซอว์ เขากลับเกิดความประทับใจอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นเมื่อได้ยินประโยคนี้ เขาจึงนึกขึ้นได้ในทันที หลังจากนั้นสีหน้าก็แปรเปลี่ยน ในตาฉายแววหวาดกลัวออกมา ก่อนจะร้องเสียงแหลมว่า ไสหัวออกไป เห็นได้ชัดว่า หนังเรื่องนี้ได้ทิ้งเงาแห่งความหวาดกลัวไว้ให้แก่เขามากมาย ในตอนที่ส่งเสียงร้องแหลมออกมานั้น หลี่เฉิงก็กระพือปีกด้านหลังของเขาอย่างรวดเร็ว จากนั้นขนสีขาวบนปีกของเขาก็ค่อยๆกางกระจัดกระจายออกไป จากนั้นขนนกที่ดูคล้ายคลึงกับใบมีดก็โจมตีใส่ตุ๊กตาและรถสามล้อตัวนี้อย่างมืดฟ้ามัวดิน แต่สิ่งที่ทำให้หลี่เฉิงยากที่จะเชื่อได้ก็คือ ขนนกที่สามารถตัดเหล็กได้อย่างง่ายดายเหล่านี้ เมื่ออยู่ด้านหน้าของตุ๊กตาตัวนี้ กลับกลายเป็นสิ่งที่คล้ายดังภาพลวงตา หลังจากที่มันสัมผัสกับตุ๊กตาตัวนี้ คาดไม่ถึงว่าจะทะลุผ่านร่างกายของตุ๊กตาตัวนี้ไปอย่างง่ายดาย หลังจากนั้นก็กลายเป็นลำแสงอ่อนและหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ตุ๊กตานั้นกลับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด พลังเหนือมนุษย์ของเขาใช้กับตุ๊กตาไม่ได้ผล หนี เมื่อค้นพบเรื่องนี้หลี่เฉิงที่แทบจะกางปีกและพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้าอย่างไม่ลังเล จนร่างทั้งร่างพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาจำเป็นต้องไปให้ห่างจากสถานที่เฮงซวยนี้ให้ได้ แต่ว่า ในชั่วพริบตาเดียวที่หลี่เฉิงกำลังพุ่งไปข้างหน้านั้น ปีกด้านหลังของเขากลับตกลงอย่างไร้เรี่ยวแรง ราวกับสูญเสียพลังไป ไม่เพียงแต่จะไม่ได้ช่วยให้เขาบินได้แล้วเท่านั้น ตรงกันข้าม กลับแปรเปลี่ยนเป็นภาระอันหนักอึ้งจนทำให้เขาสูญเสียสมดุลร่วงหล่นลงมาบนพื้นอย่างหนักหน่วง หลี่เฉิงเพิ่งจะตระหนักได้ถึงเรื่องที่น่ากลัวได้ในเวลานี้ ไม่ใช่เพราะพลังเหนือมนุษย์ของเขาที่ใช้ไม่ได้กับตุ๊กตาตัวนี้หรอก แต่เป็นเพราะพลังเหนือมนุษย์ของเขา ไร้ประสิทธิภาพเมื่ออยู่ในคลังเก็บของแปลกประหลาดนี้ วินาทีต่อจากนี้ พลังเหนือมนุษย์อันแข็งแกร่งที่เพิ่งจะฟื้นตัวกลับมาก็แปรเปลี่ยนเป็นอ่อนแอลง และในเวลาเดียวกัน น้ำเสียงอันแหบพร่าของแม่เหล็กก็ได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง
หลี่เฉิง เตรียมตัวให้พร้อม เกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว